ใน ซึ่งนั่นก็คือลูกของนางภูคำและพญานาคนั่นเอง ราชาและเหล่าข้าหลวงเนี่ยกังวลใจกันมากเลยนะครับ พยายามปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงดี จนได้ข้อสรุปว่าเมืองตะโก้งจาซึ่งเป็นเมืองมนุษย์ ไม่อาจจะให้นาคน้อยสองตัวนี้เติบโตอยู่ในอาณาจักรได้ข้าหลวงทั้งหลายจึงพยายามที่จะกำจัดนาคน้อยโดยการหั่นมันเป็นสองท่อน แต่ทว่าหลังจากที่หั่นร่างพญานาคแล้ว กลับมีพญานาคน้อยเพิ่มขึ้นมาจาก2ตัวเป็น4ตัว จาก4ตัวก็เป็น8ตัว ยิ่งหั่นก็ยิ่งมีพญานาคเพิ่มขึ้นทวีคูณปุโรหิตประจำเมืองจึงชี้แนะว่าให้นำเอาไม้ฟาดอกว่านที่ใช้บูชาเทวดามาทำเป็นตะกรับหนึ่งคู่ เอาไปวางรองไว้บนเตาถ่าน แล้วก็เผานาคน้อยทีละตัว จึงสามารถที่จะกำจัดนาคน้อยไปได้ทั้งหมด นับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับ เมืองตะโก้งจาก็ได้ชื่อใหม่ว่าตะโก้งตันยับ ซึ่งตะโก้งนั้นก็แปลว่าหนึ่งหัวหรือหนึ่งตัว ส่วนตันยับก็หมายถึงตะกรับหนึ่งคู่นั่นเองหลังจากจัดการกับลูกนาคในท้องของนางภูคำได้แล้ว นางรับใช้ผู้ที่สังหารราชินีก็ถูกเพชฌฆาตนำไปฝังทั้งเป็นในหลุมดิน ส่วนศพของนางภูคำก็ถูกนำไปทำพิธีศพอย่างสมเกียรติ และเมื่อเสร็จพิธีแล้วก็นำเอาไปฝังไว้ที่ทางสามแพร่ง เพื่อไม่ให้วิญญาณของเธอเนี่ยกลายเป็นปีศาจร้าย แต่หลังจากนั้นไม่นานครับ หลุมฝังศพของนางภูคำก็มีต้นไม้ชนิดหนึ่งงอกขึ้นมา และก็เติบโตขึ้นกลางหลุมศพของนาง และต้นไม้ต้นนั้นในภาษาเมียนมาเนี่ยเรียกว่าต้นเลดโคก ซึ่งมันก็คือต้นงิ้วที่คนไทยรู้จักกันนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานความรักของนางภูคำที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ หากมีข้อมูลตรงไหน